หนึ่งเดียวในดวงใจของใครหลาย ๆ คนนะคะ กับรถครอบครัวคันนี้เลย Toyota Fortuner Legender ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ รถบ้านมือเดียว ป้ายแดงเข้าศูนย์ทุกระยะเลย คันนี้นะคะ หน้าใหม่ ๆ แบบนี้ ตรงตามคอนเซปต์เขาเลยนะคะ Legender สีขาวหลังคาดำนะคะ ไฟหน้า Full Option แบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของกระจังหน้านะคะ กระจังหน้าดำตัดกับขาวลงตัวมากๆสำหรับ Legender คันนี้นะคะ แล้วก็มีกล้องมองรอบคัน เซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้าให้มีมาให้ครบ เรามาดูในส่วนของด้านข้างล้อแม็กอลลอยเดิมจากโรงงานเลยนะคะ แล้วที่สำคัญได้ยางมิชลินปี สองพันยี่สิบห้า กันเลย เรามาดูในส่วนของรอบๆคัน แล้วก็ด้านหลังตัวรถกันบ้างนะคะสำหรับ Legender คันนี้นะบอกเลยว่าสวยมากๆ มีเซ็นเซอร์ท้ายกะระยะให้ถึง ห้า จุด มีกล้องมองหลังให้ มี kick sensor นะคะ ให้มาเรียบร้อย ฝาท้ายไฟฟ้าลูกค้าเปิดได้หลายรูปแบบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจากกุญแจ จากตัวรถ เรามาดูในส่วนของด้านหลังนะคะสำหรับคันนี้เป็นรถครอบครัว เจ็ด ที่นั่ง กรณีลูกค้าต้องการใส่ของใส่สัมภาระลูกค้า Fortuner เขาจะพับเบาะไปได้แบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของแอร์นะคะ มีทั้ง สาม ตอนเลย ตอนกลางก็สามารถปรับอุณหภูมิได้เองตามชอบของลูกค้าเลยนะ เดี๋ยวพาชมด้านในกันบ้างนะคะ ตัวรถ Legender ต้องเป็นเบาะหนังสีดำตัดกับสีแดงแบบนี้ แล้วก็มีเบาะปรับไฟฟ้านะคะ ทั้งสองฝั่งเลย ในส่วนของจอกลางรองรับทุกระบบแล้วไม่ว่าจะเป็น Apple CarPlay Android Auto แล้วก็มีกล้องรอบคันให้ลูกค้าเลย ในส่วนของกระจกมองหลังเป็นกระจกตัดแสงให้นะคะ พร้อมใช้มากๆ ได้เป็นเกียร์ออโต้ มีระบบ Eco Mode Power Mode ให้ครบเลยแล้วแต่ตามการใช้งานเลย พวงมาลัย Multi Function นะคะ ลดเสียงปรับเสียง มี Paddle Shift มาให้ปรับเปลี่ยนเกียร์ แล้วก็มี Cruise Control ล็อกความเร็ว เพิ่มความเร็วให้นะคะสำหรับคันนี้พร้อมใช้มากๆ คันนี้เลขไมล์ เก้าหมื่น กว่าโลลูกค้า ลูกค้าเก่าเข้าศูนย์ทุกระยะเลย ลูกค้าใหม่นะคะ ซื้อไปสามารถเข้าต่อได้เลยทั่วประเทศไทย เดี๋ยวพาชมด้านหลังกันบ้างนะคะสำหรับด้านหลังก็กว้างมากๆนะคะ นั่งสบายมากๆ ภายในเป็นเบาะหนังทั้งคันนะคะ เบาะใหม่แล้วก็สะอาดมากๆนะคะ เจ้าของเดิมไม่ค่อยได้ใช้นะคะ ใช้งานน้อยมากๆ วันนี้มาขายให้ในราคาแบบประหยัดมากๆเลยนะ ลูกค้า ออกห้างหนึ่งล้านห้าแสนกว่าบาทนะคะ วันนี้ตั้งขายเพียง หนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง กับรถบ้านมือเดียว ป้ายแดงเข้าศูนย์ตลอด ในส่วนของการรับประกันทางร้านมีระบุในสัญญาให้ลูกค้าชัดเจนนะคะ รับประกันโครงสร้าง รับประกันเลขไมล์แท้ ซื้อไปเข้าศูนย์ต่อได้ ซื้อไปอนาคต อยากเปลี่ยนอยากขายอยากเทิร์นบอกเลยว่าทุกที่รับซื้อหมด ใครอยากได้รถสวยสภาพดีๆ มีการรับประกันหลังการขายที่ชัดเจนสามารถทักมาได้เลย หรือว่าคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยค่ะ